วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย